สวัสดีค่ะ วันนี้ดิฉันจะมานำเสนอโครงงานใบยะนางผง สมาชิกของเรามีทั้งหมด 6 คนคือ นางสาวสิตนันท์กีวาด นางสาววชิราพรลุนวิจิตร นางสาวทัศพรธานรงค์ นางสาวสุธิดาราชประดิษฐ์ นายธนกิจหมื่นฤทธิ์ และนายสุทธิชัยพิมพ์สมาน ใบยะนางมีลักษณะเป็นเถา มีใบสีเขียว ในใบยะนางนั้นจะมีเมือกที่เหนียวมากๆ สรรพคุณของใบยะนางนั้นก็คือ มีสารต้านอนุมูลอิสระ และช่วยชะลอการเกิดริ้วรอยในวัยชรา ในภาคอีสานนั้นจะนิยมเอาใบยะนางมาประกอบอาหาร เช่น แกงเปิด แกงเลียง แกงหน่อไม้ แกงยอดมะพร้าว เป็นต้น ใบยะนางเป็นสิ่งสำคัญต่อชีวิตประจำวันมาก แต่ปัจจุบันชาวภาคอีสานได้ย้ายไปประกอบอาชีพที่กรุงเทพมหานครและต่างจังหวัด จึงทำให้ไม่สามารถนำใบยะนางมาประกอบอาหารได้บ่อยนัก ผู้จัดทำโครงงานนี้จึงมีแนวคิดว่าจะนำใบยะนางมาประยุกต์ใช้ให้เกิดประโยชน์ เช่น สามารถส่งใบยะนางไปยังพื้นที่ที่ไม่มีใบยะนางได้สะดวก และสามารถนำไปประกอบอาหารได้อย่างรวดเร็ว และสามารถนำมาเป็นเครื่องดื่มสมุนไพรได้ พวกเราจึงจัดทำโครงงานนี้ขึ้นมาค่ะ วัตถุประสงค์ที่พวกเราจัดทำโครงงานนี้ขึ้นมาคือ 1. เพื่อศึกษาการผลิตใบยะนางผง 2. เพื่อลดค่าใช้จ่ายในการซื้อเครื่องดื่มสมุนไพร 3. เพื่อนำไปประกอบอาหารได้อย่างสะดวกและรวดเร็ว ขอบเขตในการทดลองนำใบยะนางที่มีสีเขียวเข้มมาคั้นกับน้ำตาลและเคี่ยวจนแห้ง สมมติฐานการทดลอง สามารถนำมาผลิตเป็นใบยะนางผง และสามารถนำมาผลิตเป็นเครื่องดื่มสมุนไพร และยังสามารถนำมาประกอบอาหารได้อย่างสะดวกสบาย ประโยชน์ที่คาดว่าน่าจะได้รับ 1. นักเรียนรู้วิธีการทำใบยะนางผง 2. มีสมุนไพรไว้ใช้ในครัวเรือน 3. ลดค่าใช้จ่ายในครัวเรือน 4. ใบยะนางผงสามารถเก็บรักษาไว้ได้นาน ผลการทดลองการศึกษาผลผลิตใบยะนางผง 1. นำใบยะนางสดบวกกับน้ำตาล และนำไปเคี่ยวในน้ำ 90 นาที ผลที่ได้คือ ใบยะนางมีสีเขียวอ่อน มีกลิ่นหอมและหวานเล็กน้อย 2. นำใบยะนางสดบวกเกลือนำไปต้มในน้ำ 90 นาที ผลที่ได้คือใบยะนางมีสีเขียวเข้ม มีรสชาติเค็มและขม สรุปผลการทดลองการทำใบย่านางผง คือนำใบย่านางมาคั้นกับน้ำและเคี่ยวกับน้ำตาลให้มีกลิ่นหอม และเป็นสีเขียวสดคล้ายกับน้ำใบย่านางสด เพื่อนำมาใช้เป็นเครื่องดื่มสมุนไพรและประกอบอาหารเพื่อลดการใช้จ่ายในครอบครัวค่ะ พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ขอขอบคุณค่ะ